ค่ะซึ่งขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นการกระตุ้นไฟฟ้าพร้อมกับการประคบร้อนใช่ไหมคะนักกายภาพ
ใช่ค่ะ
นะคะในการที่เรากระตุ้นไฟฟ้าพร้อมประคบร้อนนั่นหมายถึงว่าเห็นบอกว่าจะช่วยทำให้ร่างกายเป็นอย่างไรคะ
อาจจะคลายกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็ลดปวดได้ด้วย
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ shock wave ไปแล้วอัลตราซาวด์ไปแล้วก็ลดไปแล้วระดับหนึ่งแต่การกระตุ้นไฟฟ้าพร้อมประคบร้อนต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้เกิดการทุเลามากขึ้นนะคะพูดง่ายๆว่าบางทีครั้งแรกนี่ก็หายไปปลิดทิ้งเลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเข้าขั้นตอนการกระตุ้นไฟฟ้าเลยค่ะต้องทำอย่างไรบ้าง
โอเคค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการแปะแผ่นกระตุ้นไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็นอิเล็กโทรดแพดเนาะ โอเค
นี่เราจะต้องมาตั้งโปรแกรมก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะเราจะเซตอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค
อันนี้คือนักกายภาพดูอาการของคนไข้แล้ว
ค่ะ
โดยประมาณยี่สิบนาทีซึ่งบางคนอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนมากก็จะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไม่เกินนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกมี
รู้สึกอุ่น
นี่นี่ปล่อยปล่อยกระแสไฟไปแล้วเหรอคะ
โอเค ใช่ค่ะปล่อยไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
ๆค่ะเริ่มรู้สึกแล้วค่ะ
โอเค
มันเป็นอะไรมันจี๊ดๆเหรอคะเหมือนไฟช็อตเหรอคะ
มันเหมือนแบบ
ชาๆค่ะมันไม่เหมือนไฟฉายค่ะ
อ่าชาชาซาซาโอเค
ชาชานิดนึง
แบบเหมือนมีคนแบบเหมือนเครื่องนวดอะค่ะ
ถูกต้อง
อ่า
feel นั้นเครื่องนี้เราจะเปิดแค่ที่คนไข้รู้สึกสบายก็พอนะคะ
อ
ปืระมาณนี้เป็นยังไงบ้างพอสบายสบายไหมหรือว่าแรงเกินไปไหมคะ
ม
สบาย
<laughs> โอเค งั้นประมาณนี้นะคะ
ค่ะ ทีนี้ในการทำงานก็คือจะมีการปล่อยกระแสไฟเข้าไปที่ร่างกายของเราในในจุดที่แผ่นแปะนั้นได้แปะเอาไว้แล้วก็จะ
ใช่ค่ะกระแส
ทิจุดๆๆไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆตลอดสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะคะเมื่อพอครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เราก็ปลดเครื่อง
ถูกต้อง
แล้วก็เข้าสู่การประคบร้อน
อ่าอันนี้ก็คือประคบร้อนพร้อมกันไปได้เลยถูกต้อง
นะคะ อ๋อนี่พร้อมกันเลยฮะ แล้วตัวประคบร้อนก็คืออยู่ในแผ่นนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อในเครื่องเดียวกันโอ้เราเข้าใจว่าจะมีแบ่บอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ประคบไม่ใช่นะคะเขาเทคโนโลยีเขาทันสมัยกันแล้วค่ะนะคะนี่คือทำร่วมกันเลยนะคะในระหว่างนี้นะคะ
<laughs> ใช อ๋อ <laughs> ทำร่วมกันไปเลย ใช่ค่ะ
หลังจากนี้แล้วอาการของเขาจะค่อยๆเบากว่าตอนในช่วงแรกอีกเยอะเลย
ใช่ ใช่ค่ะจะรู้สึกเบา
แล้วเดี๋ยวค่อยมาทดสอบกันนะคะ
ใช่
ว่าหลังจากที่ทำไปแล้วความรู้สึกเราเป็นอย่างไรบ้างค่ะค่ะก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะของการดูแลแล้วก็รักษาอาการเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมคือปวดที่บ่านั่นเองค่ะขั้นตอนนี้คือขั้นตอนอะไรคะนักกายภาพ
ใช่ อ่าขั้นตอนนี้จะเป็นการสอนท่ายืดท่าออกกำลังกายให้สามารถนำกลับไปใช้หรือว่าไปทำที่บ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ต้องทำยังไงบ้าง
โอเคท่าแรกนะคะก็คือท่าท่ายืดคอบ่ากล้ามเนื้อทางด้านหลังเนาะโอเคคุณชาลอตก้มศีรษะลงแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็ใช้แขนสองข้างค่ะประสานกันกดจึ๊บ
ค่ะ
อ่า
ประสานกัน
โอเคแล้วก็กดค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราทำตามกันเนาะพร้อมกันนะคะ
ค่ะทำพร้อมกันเลยค่ะ
โอเคหนึ่ง
โอเค
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วเราก็ผ่อน
อ๋อ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ทำซ้ำป้ระมาณ
ทำซำ
สี่ถึงห้า รอบเนาะ โอเค
อ๋อตีว่าประมาณห้าเซต
อันนี้จะเป็นท่าแรก
สิบห้าวิห้าเซตนะคะก้มลงไปกดลงไป
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะโอเคต่อไปจะเป็นท่าที่สองเนาะ
อ่า ค่ะ
อ่าถ้าคุณชาลอตต้องการที่ยืดคอบ่าทางด้านซ้ายเอียงขวาได้เลยอ่าแล้วใช้แขนข้างขวาค่ะกดศีรษะไปข้างๆแบบนี้ได้เลยให้รู้สึกว่าตึงคอบ่าทางด้านซ้ายเนาะ
อืม
โอเคถ้ายังรู้สึกตึงไม่พอให้ใช้อ่าไขว้แขนด้านซ้ายเนาะไปด้านหลังได้เลยอ่าโอเค นับค้างไว้เหมือนกันประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ
ค่ะ
โอเค
ทำห้าเซตเหมือนกันไหม
ถูกต้องทำห้าเซตเหมือนกันเลย
โอเค พอข้างขวาแล้วก็ต้องมาข้างซ้ายเหมือนกัน
ใช่อย่าลืม <laughs> อย่าลืมทำสลับกันด้วยนะคะ
เอียง เห็นไหมพี่หนุ่ยก็ฝึกไปด้วยเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะคงจะต้องมาฝึกด้วยกันเชื่อว่าทุกๆคนก็มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมเหมือนกันแต่ไม่ยอมมาหาคุณหมอนั่นเองนะคะโอเค
<laughs> ใช่ค่ะ
นะห้าเซตเหมือนกัน
อ่าห้าเซตเหมือนกันโอเคต่อไปท่าสุดท้ายท่าที่สามก็คือท่าอ่าต้องการที่ยืดคอบ่าทางด้านซ้ายเนาะหมุนไปด้านขวานิดนึงก้มลงแล้วก็ใช้แขนด้านขวาค่ะกดศีรษะลงทึบ
นะคะ โอเค ค่ะ
โอเคยืดค้างไว้เหมือนกันเนาะประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที อ่าพอนับหนึ่งถึงสิบปุ๊บ อ่ารีแลกซ์นิดนึงแล้วก็ทำซ้ำ
อ๋อ
สี่ถึงห้ารอบเหมือนกัน
อ่าค่ะ
อ่าท่านี้ก็คือนับง่ายๆคือหมุนก้มกดอ่าซ้ายก็
หันซ้าย ปึ๊บ
ก้มก้มแล้วก็กดอ่า
อืม ไม่ยากนะฮะ
ไม่ยากไม่ยากค่ะ
ทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ทำอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวันได้เลยตื่นเช้ามา
อืมตื่นเช้ามาต้องทำเลยใช่ไหมคะ
อ่
ใช่
บริหารคอบ่าไหล่
า
ถูก
อ่า
อ่ะถามความรู้สึกนิดนึงหลังจากที่นักกายภาพนิวทำให้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเอาเอาความรู้สึกก่อนนะว่าตอนแรกอ่ะเราก็ออกกำลังกายกันแบบนี้เงยหน้าหันซ้ายขวาเหมือนกันแล้วตอนนี้หลังจากที่ทำไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ต้อง
มันรู้สึกว่ามันแบบอ่ามันหันได้เยอะกว่าเดิม
ค่ะ
เส้นที่แบบเคยตึงเห็นไหมคะเวลาที่เราเอียงตรงนี้เนี่ยเส้นตอนแรกที่มันจะขึ้นเลยอันนี้ไม่ขึ้นแล้ว
อ่า มันไม่ขึ้นแล้วมันไม่ตึงแล้ว
ใช่ค่ะ
มันยืดแล้ว
ตึงน้อยกว่าเดิม
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนการทำเนี่ยมันจะแตกต่างจากการนวดอย่างนวดก็ช่วยเหมือนกันค่ะแต่ว่าในส่วนของการนวดอาจจะมีการระบมเราต้องทานยาแต่ตรงนี้ค่ะไม่ต้องเลย
ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
สบายมากแล้วก็คือแบบเราหลับได้เลยค่ะ
โอ้ยสบายและที่สำคัญคือพูดง่ายเหมือนตั้งแต่ทำครั้งแรกก็ผ่อนคลายได้ทันที
อ่าใช่เลยค่ะ
รู้สึกเห็นผลลัพธ์เกิดการแบบเบาทันทีทันใด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือที่จุดสำคัญไงก็บอกว่าเพราะเครื่องของตัว shock wave ด้วยใช่ไหมคะนักกายภาพ
อ่ะ ใช่ด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในแต่ละเครื่องก็คืออย่างเครื่องอัลตราซาวน์เนาะลงลึกได้ประมาณสามเซนติเมตรอ่าแต่ว่า
ค่ะ
shock wave ประมาณสิบถึงสิบสองเซนติเมตรอ่ามันก็เลยจะรู้สึกว่าโอเคมันรู้สึกว้าวกว่าการนวดอะไร
อ๋อ มันทิ่มเข้าไปถึงจุดเลยนะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะคือแบบแค่จี้ตรงนี้ค่ะเราแบบมันจะร้าวไปตรงที่ปวดเลยค่ะ
ลึกมากเลย อ๋อ
เหมือนกับการนวดเลยปกติการนวดเราจะกดไปใช่ไหมมัน
อ่าอ่า
ใช่มันจะได้แค่ผิว
ก็จะตามเส้น
ใช่
อ่าใช่ค่ะมันต้องแบบ
แต่นี่มันมีตัวช่วยมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะคะอ่ะเขาต้องกลับมาอีกรอบไหม
โอ้โหจริงๆแล้วควรแนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่องเนาะสักอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สัปดาห์หน้ามาพบนักกายภาพนิวต่อนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะคิดว่านะเชื่อว่าหลายๆคนนะพอได้ดูคลิปนี้แล้วก็คงอยากจะดูแลสุขภาพแล้วก็บำบัดตัวเรานะคะแวะมาที่นี่กันเลยนะคะที่ รีบาลานซ์ คลินิกค่ะที่นี่อยู่ที่ตึก G-Tower ชั้นสองนะจ๊ะอ่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะหนูนาก็อยู่กับน้องฟ้าใสนะคะผู้ที่มาใช้บริการแล้วก็มารักษาทำกายภาพบำบัดนะคะที่ รีบาลานซ์ คลินิกแห่งนี้ค่ะให้น้องฟ้าใสแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อฟ้าใสค่ะนางสาวพันชิตาชัยเดชค่ะ
อืมนามสกุลคุ้นๆคุณพ่อทนายอนันต์ชัยชัยเดชนั่นเองค่ะตอนนี้น้องฟ้าใสทำงานอะไรคะ
อืม ค่ะอืมคุณพ่อ เออตอนนี้ก็ช่วยคุณพ่ออยู่ค่ะแต่ว่าเป็นที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทเอ่อทนายความอนันต์ชัยชัยเดชค่ะ
อ่านะคะ
อืม
วันนี้มาที่นี่ทำไมจ๊ะ
เออวันนี้เนี่ยก็คือหลังจากฟ้าใสอ่านหนังสือสอบอ่านสำนวนอ่านอะไรเงี้ยแบบที่ปรึกษาต่างๆก็คือปวดไหล่
อ่า
ปวดสะบัก
ค่ะ
จนแบบเวียนหัวมากๆก็เลยแบบ
อ๋อ
ไป search ในคลินิกมาบวกกับได้รับการ
ค่ะ
รีวิวต่างๆก็เลยลองมาทำที่นี่ดูค่ะ
อืมแน่นอนคือระหว่างที่เรานั่งสนทนากันเนี่ยใช้บริการเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่คือมันนั่งสบายยิ้มสวยแล้วแต่ตอนมานี่ไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีอาการปวดเมื่อยล้าอยู่อาการตัวเองก่อนมาเป็นยังไงบ้าง
อืม อ๋อก็ปวดจนชาจนแบบบาง
จุดไหนคะที่ปวด
ตรงสะบักอะค่ะ
สะบักเหรอฮะ
สะบักค่ะก็บางทีก็ถึงกับอ้วกอาเจียนเลยก็มี
อ๋อ อุ้ยอ๋อ
ค่ะ
นักกายภาพเขาวิเคราะห์ยังไงสิ่งที่เราเป็น
เขาเขาวิเคราะห์ว่าเราเหมือนทำลักษณะเดิมๆทำรูทีนเดิมๆทุกวันเหมือนเราก็อ่านหนังสือเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยช่วงสอบเนี่ยวันละสิบชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบบ
มันอยู่ท่าเดิม
แทบจะไม่ได้ขยับอยู่ท่าเดิมเลยค่ะ
อืมมันหนักถึงขนาดมันนอนไม่ได้
นอนไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มันทำให้เกิดทั้งความบาดเจ็บ
ใช่
รุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้คุณหมอเอ่อนักกายภาพเขาทำอะไรกับน้องฟ้าใสบ้าง
รุนแรง ใช่ค่ะ เขาก็มีนวดคลายตรงคอแล้วก็มีใช้เครื่องมือกระตุ้น
อ่า
ค่ะก็มันเหมือนกับเป็นเครื่องแบบจี๊ดจี๊ด
ค่ะ
ทำให้เหมือนมันผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ
นั่นคือ shock wave
Shock wave ใช่
นะฮะคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วในการดูแลแล้วก็การรักษาของที่ รีบาลานซ์ คลินิกแห่งนี้นะคะคือขั้นตอนเนี่ยเขาจะมีเจ็ดโปรแกรมด้วยกันแต่อุปกรณ์ที่เป็น shock wave เนี่ยเป็นตัวเสริมเข้ามานั่นคือเป็นตัวที่ทำให้เกิดเราผ่อนคลายแล้วก็หายเมื่อยหายเจ็บปวดทันทีทันใดนะฮะใช่ไหมเพราะว่าเขามีการใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าควบคู่ไปกับการประคบร้อน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงฮะใช้เวลาทำอยู่ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงเนาะ
อุ้ยไม่รู้สึกว่ามันนานเลยเพราะว่ามันสบายมากมันแบบหลับไปเลย
ใช่ไหมคะ อ๋อหลังจากที่พอนักกายภาพดูแลน้องฟ้าใสเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จบทุกขั้นตอนแล้วในโปรแกรมนี้
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นอย่างไรอ่ะ
ความรู้สึกตอนแรกคือตอนทำเนี่ยมันก็ดีขึ้นสักประมาณสามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่พอทำเสร็จปุ๊บโหรู้สึกว่าแขนมันขยับได้รู้สึกว่าที่มันปวดปวดหรือว่าแบบ
อ๋อ
ปวดร้าวชาอะไรอย่างเงี้ยมันมันดีขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะแน่นอนนะคะวันนี้เราผ่อนคลายแล้ว นักกายภาพแนะนำอย่างไรเราบ้างให้เราต้องดูแลตัวเองยังไง
ก็นักกายภาพก็บอกว่าก็คือให้เข้ามาทำต่อเนื่องเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังอ่านหนังสือเหมือนเดิมทำรูทีนเดิมๆแล้วก็มีสอนท่ากายภาพบำบัดประมาณสามถึงสี่ท่าไม่ได้ยากค่ะไม่ได้ยาก
อืม อ่า
อืม
อยากจะแนะนำหลายๆคนเข้ามาใช้บริการที่ รีบาลานซ์ คลินิกกันไหมคะ
ก็เชิญนะคะที่นี่นักกายภาพบำบัดน่ารักมากราคาโอเคแล้วก็ใช้ไม่นานค่ะใช้ระยะเวลาไม่นานแป๊บเดียว
ค่ะ
เป็นชั่วโมงแต่ว่าความรู้สึกคือแป๊บเดียว
อ่านะคะอ่ะฝากกันด้วยนะคะ รีบาลานซ์ คลินิกค่ะขอบคุณน้องฟ้าใสค่ะ
สวัสดีค่ะ